สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้รับเสาร์วันพุธที่8นะครับเดือนพฤษภาคม 2567พี่นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดโคกบ้านหันอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามพี่น้องครับผู้ใดมีปัญหาเรื่องระบบสืบพันธุ์ของงัวควายพี่น้องครับผมขาย CK Ford Mix CK Ford Mix ถุงละ390 บาทพี่น้องครับก็คือเป็นสูตรโครงสร้างที่นำกับชัดเจนผสมติดง่ายพี่น้องครับแล้วน้องเห็นมันน้องมันดีขึ้นผู้ใดสนใจเบอร์โทรผมพี่น้องครับจดนะครับเด้อ081 354 7077พี่น้องครับสำหรับวันนี้ไปเบิ่งราคางัวพี่น้องกันนะครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้ได้มาตั้งตัวไอ้มื้อนี้
ได้มาแม่ลูกโคมหนึ่งกับแม่สาวครับ
แม่ลูกโคมหนึ่งกับแม่สาวเนาะเดี๋ยวเบิ่งตัวแรกก่อนตอนนี้เป็นแม่สาวน้อยเนาะไอ้เนาะ
สาวน้อย
เอาตัวนี้ลูกตัวได้
ลูกวีโก้2 ล้านครับ
ลูกวีโก้2 ล้านเนาะไอ้เนาะอายุได้ไอ้งวดตัวนี้
13 เดือน
อายุ13 เดือนเนาะไอ้เนาะ
ครับ
มันสูงเท่าไหร่งวดตัวนี้
140กว่า143
143เนาะ
ครับวัดแล้ว
ประมาณ 143พี่น้องครับตัวนี้ไอ้ระวังงัวเด้ออ่ะพี่น้องครับตัวนี้ไอ้ปีพี่ก่อนอ่ะพี่ไอ้เออเอางัวมันกำลังยางอ่ะพี่น้องครับตัวนี้จุดนี้คือเรื่องลำตัวยาวหน่อยเนาะลำตัวยาวนะครับ แล้วก็แข้งขาก็ดีนะพี่น้องครับตะหนอกตั้งตรงขาหนาพี่น้องครับชี้กระชับเราได้เรื่องโบดคลิปหูดำเครื่องเพชรดำครับตัวนี้ครับอ่ะตัวนี้ราคาได้ไอ้ตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้49,000ครับ
เท่าไหร่ไอ้
49,000
49,000 บาทไอ้เนาะ
ครับ
เป็นแม่สาวหน่อยลูกวิโก้2 ล้านไปนี่ว่าบนตัวต่อไปเป็นแม่ลูกลูกตัวแม่ได้เนาะเอาปกติคือซื้อง่วงเสียคือซื้อมือนี่
<laughs>
เอาได้แม่ทองว่างผสมไอ้ของตัวนี้
แม่นครับแม่ท้องว่าง
แม่ทองว่าง
แม่นพันธุ์สม
เป็นแม่ลูกลูกตัวแม่เนาะ
แม่ลูกลูกแม่ลูกแรก
ลูกตัวแรกพ่อมีลูกตัวแรก
บ่มหูจัก
ว่าหูจักเนาะเอาสิครับแม่ลูกคุณนี่ราคาได้
เปิดไว้36,000
36,000 บาทเนาะ
ครับ
หากผู้ใดสนใจติดต่อได้
061
061
661
661
2875ครับ
2875ไอ้ครับนี่
ไอพี่ครับ
ไอปีเนาะ
สุวรรณภูมิติดต่อได้
ผมรบกวนนะครับไอ้โอ้ยนะครับ ครับผมเอาอย่างต่อก่อนคุณกำลังถ่ายรูปงงามเอาไอ้ถามนะครับถ่ายคลิปเดี๋ยวบ่เนาะของผู้ใดถ่ายเจ้าของเพิ่นถ่ายรูปไปพร้อมสิเอาพี่น้องครับเพิ่นว่าถ่ายรูปไปมันงามพี่น้องครับเจ้าของไปใส่บุรุษนะครับ เอาอย่างต่อนะครับ โอ้มื้อนี้มีงัวหลายพี่น้องครับงัวหลายใส่แง่ใส่แง่ครับ เดี๋ยวยางไปเรื่อยๆแต่ว่ามื้อนี้นะครับ ผมมาสวยนะครับ มาสายก็เลยตลาดคนไว้แล้วนะครับ อันตัวนี้จะบาทละพ่อ35,000ตัวนี้เป็นลูกตัวใดครับผมบ่รู้เนาะมีเบอร์ติดต่อบ่นี่เดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายคลิปไหมบ่เดี๋ยวติดไม้แป๊บนึงครับ ตัวนี้เอาพี่น้องครับคุณว่าตัวนี้เป็นงัวจักเดือนนะครับจักปีของวัวตัวนี้
ประมาณ2 ปีนี่แหละครับ
ประมาณ2 ปีเนาะแต่ว่าหลังแตกครับเนาะพี่น้องครับงัวตัวนี้หลังแตกเลยพี่น้องครับหลังแตกนะครับแล้วก็เนื้อหนังดีเนาะแค่บ่ได้เขาซื้อพี่น้องครับตัวนี้หน้ากางามพี่น้องตัวนี้ เป็นงัวที่ ที่ดีงามๆนะครับ เนื้อหนังกระไดเนาะ
ยังบ่ทันได้แข้วอยู่ครับ
ท่านได้แข้วเนาะ
ครับผม
น้ำไตก็ดี ท้องว่างนะเป็นว่าตัวนี้
ท้องว่างครับ
ตัวนี้ราคาเลยครับ
35,000 บาทครับ
35,000 บาท หากผู้ใดสนใจติดต่อได้ครับวันนี้
065
065
084
084
4832 ครับ
4832
ครับ
ซื้อยังครับผม
ออดครับ
ไอออดเนาะ
ออดปทุมรัฐครับ
โอเคครับ ผมบ่กวนแล้วนะ
ครับผม ขอบคุณครับ
ผมย่างต่อพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับ งัวหลายหลายคนหลายพร้อม แต่ว่าหมูหันขออนุญาตย่างเป็นสาวไปก่อนนะครับ แต่ว่ามื้อนี้จริงๆ ผมไม่คลิปให้น้องมึงได้บ่ยาก เพราะว่าผมก็ได้ไปช่วงนี้ผมเฮ็ดงานหลายเนาะนะครับ แล้วก็สิมีประเมินโรงพักนำนะครับ แต่ว่าเฮ็ดได้ตามที่เฮ็ดได้เนาะพี่น้องครับ อ่ะ ผมย่างต่อก่อนนะครับ เอา มื้อนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเบิ่งวันนี้ เบิ่งงัวถืก เบิ่งงัวแพง เราสิเบิ่งงัวถืกพี่น้องนะครับ แม่นบ่ครับพ่อ มื้อนี้มาตัวครับมื้อนี้
มาตัวเดียวนี่ครับ
เหลือตัวเดียวนี่บ่ครับ
ครับ
อันนี้เป็นแม่สาวน้อยนะพ่อเนาะ
ครับ
แม่สาวน้อยโล้นธรรมชาติ อายุได้พ่อประมาณ
15 เดือนครับ
อายุประมาณ 15 เดือนนะพ่อเนาะ
ครับ
เพิ่นบอกว่าเป็นแม่สาวน้อย อายุประมาณ 15 เดือนพี่น้องครับ ราคาได้พ่อตัวนี้
ผมเปิดไว้ 16 ครับไอ้
เปิดไว้ 16 เนาะ
ครับ
16,000 บาทนะพ่อเนาะ
ครับ
เอาหมดไปพ่อมื้อนี้มีแค่นี้เนาะ
ครับ มีตัวเดียวนี่ครับ
เอา มีเบอร์ติดต่อบ่ล่ะพ่อ
มีอยู่ครับ
เบอร์หยังเนาะ
091 ครับ
091
839
839
7846
7846
พ่อยงกาฬสินธุ์ครับ
พ่อชุมกาฬสินธุ์เนาะ อ่ะ ขออนุญาตงานก่อน สวัสดีครับผม สวัสดีครับ บางเทื่อมาสวยเพิ่นจะกลับไปหาซื้องัวนำพี่น้องครับ ย่างซื้อย่างขายนำ แต่ว่าเฮาก็ย่างไปเรื่อยๆ นะครับ มื้อนี้ แต่ว่ามื้อนี้ฝนตกนี่พี่น้องครับ ฝนตกแล้วก็อากาศดี บ่ค่อยมีฝุ่นนะครับ เอา อ้ายครับ ถามแหน่ งัวตัวผู้นี่ราคาใดเนี่ยครับ เนาะ
ตัวละ 12,500 ครับอ้าย
โทษนะครับ อันนี้คือราคาฮ้องกันบ่
แม่นครับ
วันนี้เขาเจ้ามาให้ตัวละบาทแล้ว
เขาเจ้าให้ตัวละหมื่น
อันผู้ใดครับ อ๋อครับ เอาพี่น้องครับ อันนี้เป็นงัวตัวผู้เนาะ
ครับ
ตัวนี้นะครับพี่น้องครับ เพิ่นว่าเป็นงัวผู้น้อยนะครับ ตัวนี้
เขาให้ตัวละ 10,500 อ้าย มันขาดทุน
ตัวไหนตัวละ 12,000 500 ที่เอาตัวละ อันนี้ที่เอา 12,000
ครับ ตัวนี้สิเอาหมื่นกับ 500
เดี๋ยวนะครับ ตัวนี้เพิ่นเอาตัวละ 12,000 หน่อยเนาะ มันทันได้มีเนื้อเนาะ อ้ายนะ มีแต่กระดูกโครงสร้างเนาะ ตัวนี้ตัวละ 12,000 12,000 ตัวนี้ตัวนี้ครับ
10,500 ครับ
ตัวนี้ 10,500 หน่อยเนาะ เอาพี่น้องครับ 10,500 อันนี้คือราคาของกระเสือ
แม่นครับ ต่อได้ครับอ้าย
ต่อได้อีก ตัวนี้เขาขายตัวผู้ไว้ที่ไหน
แม่นครับ มีแต่ตัวผู้ครับอยู่นี่
ช่วงนี้ตัวผู้ขายดีครับบ่
มันก็แล้วแต่รุ่นครับอ้าย
แล้วแต่รุ่น
งัวหลอด 20,000 เพิ่นซื้อ หมื่นกว่าบาทครับ
แม่นบ่ แม่น อันเราสมมุติขายง่ายหน่อยเนาะ
ครับ
<laughs> เอ้านะครับถ้าเพื่อนสนใจติดต่อนะครับวันที่นี้
เบอร์โทรครับไอ้
ครับเบอร์หยังเนาะ
095
095
645ครับ
645
7401ครับไอ้
7401
ครับ
ซื้อยังครับไอ้
ซื้อเบียร์ครับ
ซื้อเบียร์เนาะเอาโอเคครับบ่กวนแล้ว
ครับ
เดี๋ยวโสดนะครับ
ผู้ชายเหรอ
อย่างต่อนะครับ
ไอ้ไปขายงัวแค่ให้หมู่ผมเลยเขามาขายงัวแม่
ใส่คนอยู่ใส่
อยู่เสา
เอาอยู่เสาเนาะครับ อ่ะผมยางไปก่อนพี่น้องครับเพิ่นบอกว่าให้ไปไทยงอแขะให้เนี่ยนะครับ เอาพี่น้อง ผู้ใดมีปัญหาเรื่องระบบสืบพันธุ์ของวัวควายได้พี่น้องได้ผมขาย CK ซอสมีครับถุงละ390 บาท พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับผู้ใดสนใจกับเบอร์โทรผมเบอร์ 081 354 7077 นะครับ เอาเดี๋ยวผมขออนุญาต ไปถ่ายคลิปงัวแคะให้มันก่อนเพิ่นว่านะครับอยู่ไสเนาะ